มาจากทีมงานเด้อมื้อนี้พี่น้อง
วัดก่อนเป็นไงครับหมานบ่ครับ
งานบ่พี่น้อง
มานอยู่หกบนหกล่าง
มีผู้หมานบ่เนาะ 6ตัวเดียว
แม่น หกบนหกล่าง
หกตัวเดียว
ปีนี้เพิ่งหลุดอยู่2งวดครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มกรามาจนถึง งวดเมื่อกี้นี่
ตุลาบ่ครับ16 ตุลา
ครับ 1ปีเพิ่งหลุด2งวด
ครับ
เลขตัวเดียว
ครับ
ครับตัวเดียวโคโลเลยงวดก้อนนี้ได้6เนี่ย มักส่วนตัวนะว่ามันจะมาบนล่าง เพราะว่างวดก้อนน่ะมันหลุดถ้าหลุดปุ๊บมันสิเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่าง
ครับก็มาอีดีเนาะครับเนาะ
ครับ ไม่ดีครับ
ครับ
FC ได้หลายหลายแต่ตัวจับคู่บ่ได้ ตัวจับคู่นี่ ไปซื้อรางวัลไว้มันก็เลยได้เด็กไทย ครับ67ไอ้76ซื้อไว้หลายจนว่าถือไอ้เลขท้าย
ครับ
<laughs> เลขท้าย3ตัว
ซื้อไว้หลายหลายจนเพิ่นทักมาบอกบ่ต้องรู้ว่าถือ
ครับ จนว่าเอียงก็ข้อความเขา
เออ
ครับ ก็ได้งวดนี้ก็ได้มาแล้วครับตัวเดียวคือ หวยออกปุ๊บก็ได้เลยครับผมขอแต่ว่าเลขออก <laughs> เลขออกก็เฮ็ดเลย สำหรับตัวเดียวแต่ท้ายคลิปผมสิมีความฝันมาฝากความเพราะว่า เมื่อคืนนี่ใหม่ๆนี่ฝันว่ามีร่างยาเพิ่นบอกเป็นโตเลย3ตัวบนกับ2ตัวล่างเดี๋ยวสิบอกท้ายคลิปอันนี้
ครับ
แต่ในส่วนตัวผมก็มักอยู่ในตัวเดียว ครับ
สำหรับเลขตัวเดียวของแอดการ์ได้มาตัวใดครับ
งวดนี้ได้มา7ตัวเดียวครับผม
เลขเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
ครับ7ตัวเดียว
โอ้
หาจับใส่เอาครับผม
ครับ
แต่ผมก็จับมาให้แล้วจับมาให้บนชุดหนึ่งแล้วก็ล่างชุดเดียว
ครับ เดี๋ยวมารอตีความฝันกับแอดการ์อีกเนาะครับ
บนล่างครับ ครับ ครับผม
ฝันใหม่ๆสดๆเมื่อคืน
ครับ ความฝันไม่ต้องตียากครับเพราะว่าได้เป็นโตมาแล้ว เพิ่นบอกเป็นโตเลยครับผม
เป็นปูก็เป็นยาครับอันนี้
เป็นหุ่นยาครับหุ่นผู้หญิงใส่สุดสีฟ้า
ครับ
สำหรับที่เอาสูตรก่อนเนาะครับผม
ครับ
สูตรโตเดียวได้7
จับคู่ให้อยู่บ่ครับอันนี้
จับคู่ให้ครับผม
มีจักชุด
มี ชุดบนกับชุดล่างอย่างละชุดครับผม
ยางละหาง
บน3ตัว
อ๋อครับครับ
ครับ074 074
074
ถ้าจะซื้อ2ตัวก็ซื้อ74ครับผมบนอันนี้คือมาตามสูตรครับผม
หลักร้อยเอาศูนย์ใส่
ครับหลักร้อยเอา0ใส่
ถ้าสองตัวนี่ให้ซื้อ74
74ครับผม74คันผู้ใดมีทุนก็กลับไว้นำ
ครับ
ครับมีทุนก็กลับไปพร้อม มานี่ล่างนะครับวันนี้
ครับ
ล่าง 72
ล่าง72
ครับคืนที่ซื้อเลข72ไว้ ฝันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งมาหา ถ้าผู้ชายคนนี้มาหานี่ถือเลขโลดผมอ่ะ
ครับจะมีโชคมันบอกครับ
นั่นล่ะ แม่นครับสิมีโชค แล้วทะเบียนรถเพิ่นก็72พอดีตัวผมซื้อไว้จังว่า
ผู้ชายนี่ผู้เฒ่าคนหนุ่มเนาะผู้ชาย
ก็ประมาณ40กว่าปี
40กว่าปีคนหนุ่มเนาะวัยกลาง
ครับคันเพิ่นมายามใดนี่แม่นเลยครับ มันบังเอิญมาตรงกับสูตรความ72แล้วก็ทะเบียนรถไหนทะเบียนรถ4โตแต่เห็นแค่72อีก2โตมันต้นไม้บังไว้ ครับอะไรก็เลย
ช่องได้ลง
แสดงว่าเพิ่นให้สองโตบ่ครับ
คิดมาก ครับ
อันเขาส้มอยู่
2ตัวล่าง72 2ตัวบน 74ครับ
ครับ
อันนี้คือสูตร นะครับสูตรผมมักไปทางสูตรคือสรุปไปแล้ว
อืม
นะครับสรุปให้คือสูตร
แต่
แต่ความฝันนี่ผมคิดว่ามันสิมามือนี้
อืม
ครับ
สรุปแล้วเลขสูตรของอากาศจะมี0
ความฝัน
7 4 กับ7
ครับ
4 2ตัว
ครับผม
หายไปกลับเอาเนาะครับเนาะ 7 4 4 7และเลขล่างจะเป็น 72มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับไปกลับเอา ครับผม มีแค่นี้ครับผม
ครับ
7227
ครับ
เอามาตามต่อเลขฝันนะครับ
แล้วก็ตามฝันบัดนี้ฝันเมื่อคืนใหม่ๆสดๆเลยครับผม
ตามความฝัน
ฝันว่า เอา นำมาสีหน้าผมเนาะเอาแบบช่วงไปได้ตัวเลขเลย
อืมเอาย่อๆเลย
นี่ครับ เอาย่อๆครับผม
เราแบบย่อ
ผมฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ากลับไปบ้านแต่บ่แม่นบ้านเจ้าของ
ๆค่ะ
ครับ กลับไปเอากุญแจรถเพื่อจะไปหาพระไปส่ง
ค่ะ
ครับบัดนี้ออกจากประตูบ้านมาลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยแล่น้ำกล
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาเห็นหุ่น ผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้า มันกระดุกกระดิกได้มันแบบเพิ่นโยกไหมครับเอียงซ้ายเอียงขวาผมก็เลยหันสิ่งตาไปใส่เพิ่นนะ มันแม่นบ่ก็เลยว่าจังซี่ บัดนี้หันไปอีกรอบสองเพิ่นก็โยกได้บัดนี้อ้าวย่าก็เลยว่าดีคันย่ายับได้ขยับได้จังซี่ย่าบอกเลขผมแหน่ก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ผมก็เลยสิงเบิ่ง เอ้ายังตีงอยู่ก็เลยว่าถามอีกรอบที่สอง คันย่ายับได้จังซี่ย่าบอกเลขผมแหน่ก็เลยว่าจังซี่อยากได้ก็มาเอาเพิ่นก็ว่าจังซี่
ได้ก็มาเอา
โอ้ยในความฝันย่าน ทั้งย่านทั้งอยากได้
ทั้งอยากได้ทั้งย่าน
ครับทั้งสั่นขาก็สั่นได้ในความฝันน่ะขาสั่นไปนั่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ไอ้ถาม ย่าสามตัวบนออกหยังก็เลยว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบอกมา646 ครับ
646
646
สามตัวบน646ผมก็เลยว่าย่า มันออกงวดก่อนเด้ระวังสิล่ะ
ออกไปแล้ว
ครับมันออกไปแล้วงวดก่อนก็แล้ว
ค่ะ
จักแล้วย่าก็บ่รู้กันเด้ว่ามันออกเพิ่นว่าจังซี่
อืม
บ้านนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นขอล่างบ้านนี้เอาย่า ผมขอล่างแหน่เพิ่นว่ามันออกแล้วตัวนั้นก็เลยจังซี่เพิ่นก็เลยว่าคันสิเอาล่างน่ะเอา76กับ73เด้อเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ 76
76กับ73ก็เลยจังซี่
กับ73
ครับมันมีผิดหม่องนึงอยู่ตรงนี้ล่ะ คือผมถามไปอีกย่ามันสิถูกบ่ก็เลยว่าจังซี่ในความฝันไปสอเพิ่นอีก
ค่ะ
ย่ามันสิถูกอยู่บ่ก็เลยว่าจังซี่ตัวย่าบอกอ่ะ ห่วยย่าก็บ่ฮู้เด้เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เลขย่าแต่เก่ามันน่ะแม่นคักแต่ตอนนี้มันหลุดเด้เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> ตอนจบมันเป็นจั่งซี้ล่ะผมก็เลย้ว่าอ้าวย่าคือเว้าจั่งซี้มันกำลังสิได้งามเลยเด้ตัวเลขมันได้มาเป็นโตเลยแต่ตอนจบเพิ่นว่า
โอ
แต่เก่าน่ะเลขเพิ่นน่ะแม่นเข้าตลอดแต่หลังๆมานี่มันมักหลุดเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ปริศนาอิหยังบ่
โอ้นี่แอดการ์เลยว่าก็ฝันแปลกๆอืม
ฝันแปลกได้เป็นตัวมาตั้งใจ ในความฝันน่ะสิซื้อพุ่นเด้แต่บัดนี้ก็เลยว่าให้เพิ่นย้ำย้ำนำเพิ่นว่ามันสิถูกบ่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าแต่เก่าน่ะแม่นแต่หลังๆมามันหลุดเพิ่นว่าจั่งซี้
สามตัวกระถือกเนาะ
เพิ่นก็ทิ้งท้ายแบบนี้ติ
นี่แม่นครับเพิ่นก็เลยทิ้งท้ายแบบว่ามันหลุดนั่นแหม
วันนี้ทิ้งให้ มันสิหลุดวัติ
ครับ
เรียกงานที่
ตัวใดล่ะบัดนี้แอดกาว่าบาดนี้
ตัวที่เพิ่นให้มาก็3ตัวบนนี่คือ646
646
ครับแล้วก็ล่าง76กับ73
76กับ73 ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
นี่คือเลขฝัน
แม่นครับเลขฝัน
ฝันเมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆ
ครับ แต่ส่วนมากคันผมฝันเห็นเป็นตัวมันมักออกก่อน
ก้า ถ้าฟันเป็นตัวนี่
ครับมันมักออกก่อน
นี่ก็แสดงว่าไป
มันก็สิไปเที่ยว
ตามฟังพู้นแหล้วเนาะ
ครับขามฟังก่อน
โอ้คันไผได้เห็นคลิปนี้ก็อาจจะเอาไปเสี่ยงโชค
คันฝันเห็นเป็นตัว ครับ
ไว้ๆก่อนก็ได้
แม่นครับผมเพราะว่าสิซื้อไว้ก่อน
เสี่ยงโชคสายด่วน
เสียดายคำสุดท้ายเพิ่นเว้านี่ล่ะคันว่าถูกลูกถูกอยู่ก็สิ
ไป
เอาเลยนะ
เอาคักๆเลย
ดีใจขึ้นอยู่ติ
แม่นครับแต่ก็มัก2ตัวพุ่นล่ะที่ว่า76กับ7
ว่าติ
73นั่นล่ะเพราะว่ามันเข้ากับไอ้ตัวเดียว
ตัวที่ชอบ
เออ
ครับ
76 73
ครับเพราะว่ามันเข้ากับเลขตัวเดียวพร้อม
ถึงยาสิบอกก็ตามแต่ว่าแอดกาก็คือมักตัวนี้
ตัวเดียว 7 ก็สิซื้อไว้ครับ
ซื้อไว้กะว่าสิเอาเท่าไหร่แอดกะ
ก็ถ้าผมมักผมก็สิเอาตัวเดียวก็คือ เอาหลักแสนครับ ครับ
ได้กำเงินแสนเลยบอกครับ
กำเงินแสนเลยครับถูกก็คือถูก
แอดกาที่จับไว้คือ
เอาเลขสูตรหวยคำนวณอากาศมักตัวใดระวัง
หลักแสนนะคะพี่น้องจับไว้หลักแสน
โอ้มันจะเป็นโอ้มันแบบชุดเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นครับมันชุดเดียวครับก็มัก 74บน 72ล่างเลยครับ
มันชุดเดียวนะครับ โอ้ย ครับไม่มีมองพิมพ์เนาะครับเนาะ
ครับ แต่ความฝันนี่ผมย้านออกเลยล่ะมื้อนี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวตัวใดย่านออก
ตัวแดงๆครับผมย้านออกด่วนกว่าหมู่
แม่ตัวแดงๆ
ตัวใดย่านออกแอดกา
646
646
กับ76 73ครับ
กับ 76 73
ครับตัวนี้ละย่านมันออกก่อน
ชุดนี้พยานออกครับ
แม่นครับย่านมันออก
ผู้ใดบอกผู้ใดบอก
หญ้าครับ
ยามาบอกพี่น้อง
เป็นร่างหญ้าบ่สูงดอกประมาณนี้ละประมาณ 50เซนนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นขยับได้ผมก็เลยถามเลขเพิ่น
ครับ
FC เบิง
ครบแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับมีแค่นี้ครับ
อ่ะจะให้ เป็นเนี่ยเป็นความฝันกับเลขสูตรหวยคำนวณของแอกกานะครับสำหรับเลขสูตรหวยคำนวณของแอกกานะครับ 1 ปี
เอาวิ่งตัวเดียวอันเด้
ผิด 2 เทือนะครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวเขียนตัวเดียวให้น้ำนะครับ
โอ้ยนั่นน่ะสำคัญนี่น่ะนะ
โอ้ย ลืม
สำคัญทิมบ่ได้
ของเฮา
ลืม
เด้อ
วิ่งเด้ เลขตัวเดียว
เด็ดโตเด่นนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่เห็น
เลขสำคัญคือเลข7นั่นดิ
เดี๋ยวบ่เห็น อืม
เลขตัวเดียวนี่พระเอก
งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าหกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
มาทั้งบน
ถ้าหลุดปุ๊บนี่
7 ใหญ่ๆเลย
เอาเลยบนล่าง
โอ้ยเจแม่นแล้วสินอีหลีนะมึงเด้อ
มาหลักร้อยพร้อม
เจ้าเออเขียน
หัวบนล่างกับซื้อแต่สิ เล่าหูจักเฮ็ดใส่ลี่ล่าดี
ลายมือก็งามคนก็รอ
เอา
ว่ะ
เจ็ดตัวเดียวเรียก
เอา
ผัวผู้ใดวะ
วิ่ง
หัวไผ่หัวไผ่คน
โอ้จบคู่มาต่อครับ
เออเดี๋ยวครูมา
เหยียบจบคู่
จกคู่จกคู่
อ่ะ
เหยียบโจกคู่
อ่ะเอาทางนี้ก่อนครับ
ตัวนี้แม่นบ่ค่ะแอดก้า
ครับผม
พี่น้องจดไว้เด้อ
ย้ำตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเด็ด
ตัวเดียวเจ็ดครับเจ็ดตัวเดียวครับผม
เจ๊ตัวเดียวเด้อพี่น้อง
วันแน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างอีกครับผม
คือเก่า
มาฝันกับมีแต่7ดิหั่น
ครับ ผมก็สิมักนี่แหละตัวนี้แหละเพราะว่าตัวนี้บอกเพิ่นแล้วว่ามันออกแล้ว แต่เพิ่นก็ว่าบ่ยากก็บ่รู้กันเด้ว่ามันออกนะ
มันจะออกอีหลีมั้งครับ
แต่ล่างเพิ่นก็ยังมาให้76 76ก็ไปตรงกับไอ้ กุฏิเฮียนครับ
อืม
โอ้ยกันถือมาก็ได้ทั้งสองฝั่งเลยบัด
ครับ
ค่ะ
ครับ บังเอิญตรงกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอา
เจ็ดมาแห้งเด้อ
สำหรับตัวเลขของแอดการ์นะครับเพิ่นก็บอกให้หลายโตนะครับ074กับ74บนอย่างเดียวนะครับสำหรับแนวทางล่าง72เป็นสูตรหัวคำนวณเพิ่นด้วยครับเด้อ1ปีโตเดียวผิด2เทื่อนะครับคือเลข7นะครับ สำหรับความฝันกับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
ความฝันนี่สิด่วนอยู่ครับ คันฝันได้เป็นโตจั่งซี้สิด่วนอยู่
ถ้าฟันได้เป็นโตสี
ครับ
ได้
ด่วน
ด่วน
เร็วแม่นครับ
ด่วนจังได
ได้เร็ว
ด่วน
อ๋อมันสิได้เร็ว
ครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวซื้อเลยข้ามโค้งไปเลยบ่
อ่าดวนดวน ครับ
ครับผม
ก่อนไปไทยข้ามโค้งก่อนจังสี่บ่ค่ะคันไปเห็นคลิปนี้
แม่นครับผม เพราะว่าเคยฝันได้เป็นโตมันก็ออกเลย
ค่ะ
เคยฝันได้เป็นโต ออกเลยพี่น้องขอเบิ่งแน่ค่ะ
อยากให้เพิ่นมาบอกแบบ ไป เอ้ตำไทยตำลาวหั้นนะ ให้เพิ่นบอกแบบชัดเจนเลยมันค่อยกินแซ่บแม่นครับ
คืองวด 39 นั่นบ่เห็นแอดกายได้เฮคักอยู่